สวัสดีครับ วันนี้พบกับ Pop Up Channel กับเกม Ultimate Epic Battle สอง นะครับ ในสัปดาห์นี้เป็นการนำเสนอสงครามจอห์นวิกกับเหล่าทหารจ้างครับวันนี้ จะมีเหล่าทหารว่าจ้างมาเก็บจอห์นวิกนะครับ ในหนึ่งในตาแรกเนี่ย ทหารว่าจ้าง สองร้อยห้าสิบ ต่อจอห์นวิกหนึ่งคนนะครับ จำนวนก็ต่างกันแล้ว หากเพื่อนๆท่านไหนยังไม่ได้กดติดตามกดไลค์และกดแชร์นะครับ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ และเพื่อนๆท่านไหนเชียร์ทีมไหนอย่าลืมแจ้งกันได้นะครับ คิดว่าฝ่ายไหนชนะในตาแรก กองละห้าสิบ เจ็ด ห้ากองครับผม <coughs> กองละห้าสิบ ห้ากองสู้กับจอห์นวิก เพียงคนเดียวครับตานี้ เดี๋ยวเราหาจอห์นวิกก่อน เมืองใหญ่นะเมืองใหญ่ เอาละครับตอนนี้เราก็อยู่กับจอห์นวิกเพียงคนเดียวครับตอนนี้ กับเราทหาร สองร้อยห้าสิบ คน หากเพื่อนๆเชียร์ทีมไหนพิมพ์ใต้คอมเมนต์บอกกันได้เลย หากทุกคนพร้อมแล้วเริ่มกันเลยครับ ไปแล้วครับ จอห์นวิก ไปแล้วครับ ยังไงดีครับเนี่ย วิ่งทะลุกำแพงเฉยเลย เอาละครับ เหล็กเหล็กวิ่งทะลุหมดครับไม่สนใจจอห์นวิกวิ่งมาแล้วครับ นะครับ วิ่งเร็วด้วยครับตอนนี้จอห์นวิก โอ้โหยิงกันแล้วครับ ตอนนี้โดนดักยิงครับจอห์นวิกโผล่ออกซ้ายโดนยิงครับตอนนี้โดนลุมแล้วครับจอห์นวิก ยังไงครับเนี่ยโดนประกบหน้าประกบหลัง จอห์นวิกบอกไม่สนใจ เอาแล้วครับ โอ้โหยิงมาครับยิงมาครับทหารยิงมาต่อเนื่องครับ <coughs> ทหารรับจ้าง จอห์นวิกก่ายกระสุนนะครับ ยิงหลังรถครับตอนนี้ โอ้โหยังไงครับเนี่ยโดนยิงฟรีอยู่ครับตอนนี้ทั้งซ้ายทั้งขวา สุดยอดครับตอนนี้ เอาละครับ เอาละครับยิงทั้งหน้าทั้งข้างครับตอนนี้ จอห์นวิกเหมือนจะเสียเปรียบมุมนะตอนนี้ แต่เก็บเรียบร้อยครับตรงนี้ จอห์นวิกบอกสบายมาก ไปต่อครับจอห์นวิก ไม่มีเกรงกลัวครับตอนนี้ ทหารรับจ้างมาตอนนี้บอกสบาย ยิงนะครับโอ้โหยิงเป็นล้มยิงเป็นล้มแล้วตอนนี้โอ้โห โอ้โหทหารเขาก็ยิงแล้วหลบครับตอนนี้ หลบหลังกำแพงกันตอนนี้โอ้โห อือหือเอาละครับตอนนี้จอห์นวิกจอห์นวิกยังไง ยืนยิงกลางถนนไม่ใช่เรื่องดีครับตอนนี้ทหารโผล่ซ้ายขวาครับตอนนี้ อือหือโดนสาดทุกมุมครับตอนนี้จอห์นวิก ตอนนี้จอห์นวิกโดนลุมแล้วครับตอนนี้ มาจากทุกที่ทุกทางครับตอนนี้ เหมือนจะแหย่ เจอแบบนี้เหมือนจะแหย่ลูกพี ดูครับยิงแบบไม่มีเกรงกลัวครับ ดูครับยืนยิงประชันหน้ากัน สาดกระสุนใส่กันแบบไม่มีกลัวครับ หากเพื่อนๆคิดว่าใครเป็นฝ่ายชนะพิมพ์บอกกันด้วยนะครับ เอาละครับจอห์นวิก จอห์นวิกจะเก็บหมดหรือเปล่า ทหารเขาก็ยิงหลบกำแพงนะครับ เอาละครับจอห์นวิกโอ้โหดูครับ มุมนี้มุมกล้องนี้ ยิงใส่กันโอ้โห ถ้ามุมนี้เหมือนจอห์นวิกจะได้เปรียบนะครับ อ้าวจอห์นวิกเป็นฝ่ายชนะครับ โอ้โหคนเดียวเอาอยู่เฉย โอ้ไม่ธรรมดา <coughs> รอบแรกเป็นจอห์นวิกเป็นฝ่ายชนะนะครับอือหือ เซอร์ไพรส์มากๆ เซอร์ไพรส์มากๆคิดว่าแบบเอาไม่อยู่แล้วนะคิดว่าแบบโอ้โหไม่มีทาง คราวนี้เราจะเพิ่มให้อีกครับ เราจะเพิ่มให้ทหารอีก ให้จอห์นวิกสองคนดีกว่า เดี๋ยวเราจะเล่นหนึ่งคน <coughs> เราจะเล่นหนึ่งคนแล้วให้ทหารมากกว่าเดิม สักสามเท่าไหม สักร้อยห้าสิบ อ่ะรอบนี้ให้ทหาร รอบนี้ให้ทหาร เจ็ดร้อยห้าสิบต่อสองคนครับผมซึ่งเราจะเป็นหนึ่งในนั้นเดี๋ยวขยับก่อน อ๋อ ไม่ต้องขยับครับ <coughs> หากเพื่อนๆเชียร์ทีมไหนนะครับผม อยากให้เชียร์ผมมากกว่าไม่อยากให้เชียร์ทีมไหนเพราะว่า ผมจะอยู่กันสองคนอันนี้ ต่อเจ็ดร้อยห้าสิบโอ้โห เป็นดูโอจอห์นวิก <coughs> สองคนต่อเจ็ดร้อยห้าสิบครับ เท่ากับหนึ่งคนต่อเกือบสี่ร้อยอ่ะ เอาละครับ อะไรเนี่ย เอาละครับ ตอนนี้เราอยู่กับจอห์นวิกนะครับ <coughs> สองคนต่อเจ็ดร้อยห้าสิบนะครับ ซึ่งเราจะบังคับตัวนี้ เพื่อไปสู้กับเหล่าทหารนะครับผม หากเพื่อนๆพร้อมแล้วลุยเลยครับผม ไปครับ อย่าอย่าเพิ่งสิง ให้วิ่งไปก่อน <coughs> นะครับ กดไม่ทัน มานะครับ โอ้โห อะไรครับเนี่ยโอ้โหบ้าไปแล้ว บ้าไปแล้ว โอ้โหบ้าไปแล้ว บ้าไปแล้ว เฮ้ยติด โอ้โหดูครับ โอ้โหไม่ไหวแน่เลยเนี่ย โอ้โหเอาผมมาเหลี่ยมนี้เราได้เปรียบครับเหลี่ยมนี้ เหลี่ยมนี้เหมือนเราจะได้เปรียบ อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ยจากไหนเนี่ยยิงทางไหนเนี่ยโอ้โห บ้าไปแล้ว บ้าไปแล้ว โอ้โหดูครับโอ้โหแบบเยอะมากๆไม่ไหวครับตอนนี้บอกเยอะขนาดนี้ไม่ไหวโอ้ยโดนยิงครับโดนยิงโอ้โห โอ้โหติดครับตอนนี้ไปไม่ออกเลยครับตอนนี้ โอ้โห โอ้โหเข้าผิดมุมครับตอนนี้งานเข้าแล้วครับ ไม่มีกลัวไม่มีกลัว พี่จอห์นวิกไอ้น้อง ไหนเขาวิ่งไปหาศัตรูนะครับ เลือดท่วมเลยครับตอนนี้ จอห์นวิก โอ้โหโดนแล้วครับโดนแล้ว เข้าสิงก่อน สิงไม่ได้ เร็วเกิน โอ้โหมาแล้วครับ <coughs> โอ้ยโอ้ยโดนหน้าหลังโอ้ยโอ้ยโอ้ยงานเข้าแล้ว งานเข้า โอ้โหน่าจะแย่ครับ น่าจะแย่เลยที มุมตันครับตอนนี้โอ้โหงานเข้าครับตอนนี้ โอ้โหแพ้เลยครับ โอ้โหโดนทหารล้อม เอาแล้วครับสำหรับรอบสุดท้ายรอบนี้ เราเซตให้ทีมจอห์นวิกของเราเนี่ยมีจอห์นวิกกับคนเล่นนะครับเป็นคนบังคับผมเอง แล้วก็ทหารกำลังหนุน สี่พัน คน สู้กับทหารฝั่งนู้น สองหมื่นห้าพัน คนครับ ในรอบตัดสินแล้ว หากทุกคนพร้อมกันแล้วไปชมกันเลยครับ มาแล้วครับ นี่กองกำลังของเราครับ สี่พัน นาย อันนี้เป็นตัวเราครับ มาแล้วครับ <coughs> คุ้มกันเมืองให้ได้พวกเรา เอาละครับ หากทุกคนพร้อมกันแล้วหากใครเชียร์ทีมไหนนะ บอกผมได้เลยเชียร์ทีมไหน หากทุกคนพร้อมกันแล้วไปลุยกันเลยครับ มาแล้วครับ <coughs> อ้าวมีตกตึกด้วย โอ้โหแค่วิ่งก็ติดกันแล้วครับตอนนี้ ตอนนี้แค่วิ่งก็ติดกันแล้วหายแล้วครับ ติดครับติด โอ้โหติด ติดครับเยอะจัดจัด ทีมเชียร์จัดโอ้โหดูแสงกระสุนครับ ไม่อยากจะเชื่อแค่โผล่ไปก็ตายแล้วครับเนี่ยเยอะขนาดนี้ เราต้องอ้อมครับเราต้องอ้อม เราต้องเล่นอย่างชาญฉลาด เพราะจำนวนต่างกันเยอะมาก อ๋อนี่พวกเราเหรอ โอ้โห อะไรครับเนี่ย โอ้ย โอ้ยยังไม่ทันยิงเลย ไปครับกระสุนจอห์นวิกสาดไปแล้วครับ ยืนแลกกันอย่างนั้นเลยเหรอเสียเปรียบดิ โอ้โหเอาไงดีเนี่ย มันยืนแลกกันงี้เราก็แย่ดิ โอ้ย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 ยิงทุกกำแพงเลยครับ โอ้โหงานเข้าเลย โอ้ยโอ้ย โอ้ไปที่ไหนก็เจอครับตอนนี้ถ้าจะแย่แล้วครับโอ้โห โอ้โห ถ้าจะแย่แล้วครับ เอ้ย เยอะขนาดนี้เลยเหรอ โอ้โหจบเร็วมาก จบเร็วมาก สงสัยจะเยอะไป <coughs> โอ้โหข้องใจเลยผมข้องใจเลย ผมข้องใจเลย เอาทหารห้าร้อยพอ ไม่ไหวแล้วจอห์นวิกหนึ่งพัน หนึ่งพัน จอห์นวิกอย่างเดียวดีกว่า สองพันแล้วกัน สองหมื่นห้าเยอะอยู่นะ เอาละครับ <coughs> รอบสุดท้ายคราวนี้ สี่พัน vs สองหมื่นห้าพัน เพื่อนๆคิดว่าทีมไหนชนะหลังจากนัดที่แล้วเนี่ย ยับเลย ยับยุยี่เลย ทหารรับจ้างของเราไม่ไหวสู้ไม่ได้ สู้ไม่ไหวเลย มาแล้วครับ รอบสุดท้ายรอบนี้ เดี๋ยวไปดูพักพวกเราก่อน นี่ครับเอาละครับ รอบสุดท้ายรอบนี้จอห์นวิก สี่พัน นาย ฝึกมาแล้วฝึกมาอย่างดี อย่างกับก๊อปปี้ เอาละครับถ้าพร้อมกันแล้วลุยเลยครับ ไปแล้วครับจอห์นวิกดูมุมกว้างเลยครับเอาตกตึกครับตกตึก ไม่ตายครับตกตึกแข็งแรงมาก ไปแล้วครับสาดกระสุนใส่กันแล้วครับ โอ้โหจอห์นวิกกับเหล่าทหารตอนนี้ ไม่สนใจครับ ไม่สนใจครับตอนนี้จอห์นวิกเดินหน้าใส่ครับ เก็บเร็วมาก เก็บไปแล้ว สองพันหนึ่งร้อย คนแบบยังไม่ตายครับตอนนี้ โอ้โหดูครับจอห์นวิกวิ่งแบบโอ้โหโอ้โห ยิงทีนึงแบบมีร้องครับกระสุน แต่เราทหารก็ยังมาไม่หยุดครับตอนนี้โอ้โหมาเฮ้ยครับ ดูครับยิงจากทุกทิศทุกทางครับตอนนี้ ดูครับจอห์นวิก จอห์นวิกก๊อปปี้วิ่งใส่กันไม่หยุดครับตอนนี้โอ้โหตายเร็วมากครับเหล่าทหาร ยังไงครับเนี่ย ยังไงครับเนี่ย จอห์นวิกไม่ตายสักคนครับตอนนี้ มันใช่เหรอครับเนี่ย ดูครับ ดูศพทหารตอนนี้ ตอนนี้ต้องวิ่งออกมาเคลียร์ถึงข้างนอกเลยครับตอนนี้ไปแล้วครับหนึ่งหมื่น สู้ไม่ได้เลย เหล่าทหารสู้ไม่ได้เลย ไม่สูสีเลยเอาใหม่ เอาหนึ่งพันพอหนึ่งพัน เอาละครับอันนี้เป็นรอบสุดท้ายนะครับ จะเป็นจอห์นวิก หนึ่งพัน คนต่อคอมมานโด สองหมื่นห้าพัน นะครับตาสุดท้าย หากเพื่อนๆเชียร์ทีมไหนพิมพ์ใต้คอมเมนต์ไว้เลยนะครับ รอบสุดท้ายนี้เป็นศึกตัดสินระหว่างหน่วยคอมมานโดกับจอห์นวิคครับ มาแล้วครับ สองหมื่นห้าพัน คนของเราทหาร ไปเกณฑ์มาจากทั่วประเทศครับตอนนี้ นี่ครับเป็นการเกณฑ์ทหารหน่วยคอมมานโดมาจากทั่วประเทศ สองหมื่นห้าพัน คน ซึ่งจะมาตัดสินกับเราจอห์นวิก หนึ่งพัน คนนะครับ เป็นการเกณฑ์มาแต่แบบทั่วทุกมุมโลก นี่ครับ เจอจอห์นวิกฝึกมา หนึ่งพัน คน หากเพื่อนๆพร้อมแล้วไปรับชมกันเลยครับ มาแล้วครับ กระโดดลงมาครับ นึกว่า The Matrix ไม่ใช่นะครับ คนละเรื่อง <coughs> อันนี้จอห์นวิกนะครับ วิ่งมาแล้วครับผม หนึ่งพัน ต่อ สองหมื่นห้าพัน ครับ เท่ากับ สองร้อยห้าสิบ ต่อหนึ่งครับผม มาแล้วครับ เหล่าทหารแห่มาแล้วครับ เปิดกระสุนสาดกันแล้วครับตอนนี้ ตอนนี้ทหารสาดกระสุนใส่แล้วครับ ดูครับ ดู โอ้โห ดูกระสุนยิงกันมาครับ ทหารไปแล้วครับ สามพัน ครับ อย่างรวดเร็วครับตอนนี้ จอห์นวิกยังไม่มีคนตายครับตอนนี้ ดูครับ สี่พัน แล้วครับตอนนี้ สี่พันห้าร้อย แล้วครับ โอ้โห ห้าพัน ครับ รวดเร็วมากๆครับตอนนี้ ดูครับ ดูยิงครับ ไปอย่างรวดเร็วครับตอนนี้ ร่วงเป็นใบไม้เลยครับทหาร โอ้โห ร่วงเป็นใบไม้เลยครับตอนนี้ ไม่มีใครต้านทานได้เลยครับตอนนี้ ไปแล้วครับ ครึ่งทางครับ หนึ่งหมื่น ครับ ทหารยังฆ่าจอห์นวิกไม่ได้สักคนเลยครับ โอ้โห นี่มันอะไรครับเนี่ย นี่มัน โอ้โห สงครามกวาดล้างเมืองชัดๆ ไม่มีโอกาสให้ทหารได้สู้เลยครับ โอ้โห มุมนี้เรียบร้อยครับ กองนี้ มาแล้วครับ แห่มาจากทางนึงครับ ยิงมาแล้วครับผม ดูครับ ทหารเป็นร้อยคนยิงจอห์นวิก สามสี่ คนครับตอนนี้ ยังไม่ตายนะครับ ยังไม่ตายสักตัวครับ มาแล้วครับ จอห์นวิกก๊อปปี้มาช่วยแล้วครับตอนนี้ เหล่าทหารก็แห่มาไม่หยุดไม่หย่อนครับตอนนี้ เหล่าจอห์นวิกจะมีคนตายหรือเปล่าครับ หนึ่งพันต่อสองหมื่นห้าพันนะครับเนี่ย ไม่เก่งเนี่ย ดูครับ โอ้โห โผล่มา อันนี้โดน โดนตลบข้างครับ จอห์นวิกกองนี้โดนตลบข้างครับ ดูลำแสงกระสุนครับ เอาแล้วครับ ตอนนี้จอห์นวิกตายหนึ่งแล้วครับ โอ้โห จอห์นวิกตายหนึ่งตัวครับ ทหารไปหมื่นเจ็ดแล้วครับ โอ้โห ดูทหารล่วงเป็นมดเลยครับ อะไรครับเนี่ย เข้าซอยตันครับ เข้าซอยตันครับ อือหือ ดูครับวิ่งโผล่มาโผล่มาเป็นตายโผล่มาเป็นตาย ไปแล้วครับ สองหมื่นตายไปหนึ่งครับ จอห์นวิก นี่มันอะไรกันครับเนี่ย อืมอืม ไปแล้วครับ สองหมื่นสองแล้วครับ โอ้โห ไม่น่าจะต้านจอห์นวิกอยู่ครับตอนนี้ ศพทหารเกลื่อนเมืองเลยครับ ดูครับ ไปสามตัวครับ ทหารไปสองหมื่นสี่แล้วครับ ไม่น่ารอดครับ นี้ทหาร น่าจะเป็นที่เรียบร้อยครับ จบเป็นที่เรียบร้อยครับ อือหือ เรียบร้อยครับ อือหือ สุดยอดจริงครับ จอห์นวิก ตายสามตัวกับ สองหมื่นห้าพัน ครับ โอ้โห นี่มันหนังคนละม้วนชัดๆ โอ้โห จบกันไปแล้วนะสำหรับอาทิตย์นี้ หากเพื่อนๆท่านไหนสน สนใจอยากเห็นใครสู้กับใครนะครับ พิมพ์เราบอกเราใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ โอ้โห อาทิตย์นี้แบบเดือดมากๆ โอ้ ไม่คิดว่าจอห์นวิกจะเก่งขนาดนี้ คือแบบ ตาที่สองเห็นนะ ตาที่สองก็คือยังสูสีนะ แต่ตาที่สามนี่คือคนละเรื่องเลย หนังคนละม้วนเลย สองหมื่นห้าพันสู้ไม่ได้เลย หากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะครับ